สวัสดีค่ะ react แรกให้ทายว่าเราจะมา react ใคร คำใบ้อยู่นี่ react เขมจิรา ไม่ใช่ วันนี้เราจะมา react เพลงใจจงมั่นของเก่งหฤษฎ์กับพี่ปราง ปรางทิพย์กันค่ะ ค่ะ ขอพูดก่อนว่านี่คือชอบพี่ปราง ปรางทิพย์มาก แล้วคืออะไรรู้ไหมคะ กำลังนั่งทำงาน หูกำลังฟังเพลงภวังค์จิตที่พี่ปรางร้อง cover แล้ว noti ก็เด้งขึ้น ปึ้ง เป็น teaser เพลงใจจงมั่น คือเขมจิราให้อะไรเรา เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเยอะนะคะ เราจะมาฟังกันเลยดีกว่า ตื่นเต้นนะ ได้กลิ่นความปัง หล่ออะ <laughs> location ดีมาก ใครเลือก location คือถูกต้องมาก จังหวะเปิดผ้าเมื่อกี้คือ ตุยแล้วหรือเปล่าเห็นนางฟ้า แล้วเก่งใส่ชุดดำน้องน้ำปิงใส่ สวยมาก <laughs> เขินอ่ะ เขิน <laughs> โอ๊ย เน็ตกระตุก อุ้ย เขินทุกอย่าง <laughs> ขนลุกอ่ะ เสื้อลึก คือ ทุกคนลองนึกภาพนะ นี่ชอบฟังเพลงแบบว่าที่มันจะมีกลิ่นอายความเป็นไทยมาก ซึ่งนักร้องที่ชอบก็คือพี่ปราง ปรางทิพย์ คือฟังแบบชอบมาก แล้วนักแสดงที่นี่ชอบมากเหมือนกันก็คือเก่งและน้องน้ำปิง และวันนี้ฉันกำลังฟังเพลงที่เก่งกับปราง ปรางทิพย์ร้องด้วยกัน โดยมีน้องน้ำปิงอยู่ใน เอ็ม วี ชาติที่แล้วเราไปกู้ชาติมาปะ ไม่ไหวแล้วอะแล้วจะบอกว่าการอ่านนิยายของเราเนี่ย จริงๆนี่ชอบอ่านที่มันเกี่ยวกับไสยศาสตร์มาก ซึ่งนิยายที่ชอบก็คือเขมจิราต้องรอด มันก็คือเรื่องขึ้นหิ้งของเรา แล้ววันนี้เรากำลังฟังเพลงประกอบเขมจิราต้องรอด โดยมีพี่ปราง ปรางทิพย์มาร้องให้เราฟัง มันเกินความคาดหมาย คือมันแบบ มันยิ่งกว่าฝันน่ะ แล้วคือชอบมากเลยอะที่ชุดของเก่งเป็นสีดำแล้วชุดของน้องน้ำปิงเป็นสีขาว สองคนนี้จริงๆคือใส่สีอะไรก็ขึ้นนะทุกคน แต่ว่าพอยิ่งแบบพอมันเป็นจับคู่สีขาวดำอย่างเงี้ย คือมันยิ่งเสริมมันยิ่งส่งมันแบบคือออร่ามันออกโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยอะแล้วเสียงพี่ปราง ปรางทิพย์นะคะ ก็คือไม่ต้องพูดอะไรเยอะ คือดีมาก ตื้นตันใจ แล้วภาพสวย location สวยแสงสวยทุกอย่างคือแบบเหมือนผ่านการคิดมาแล้วหนึ่งร้อยรอบอะทุกคน แล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ สายตาใน เอ็ม วี เพลงนี้ของน้องน้ำปิงก็คือเป็นน้องเขมเลยอะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูว่าซีนไหนที่เราพูดถึง คือแบบมันคือซีนที่น้องเขมมองพ่อครูเลยอะ แล้วนอกจาก location จะดี ภาพดีทุกอย่างดีคืออีกเรื่องที่อยากชมมากก็คือชุดเนี่ยส่งพี่ปรางปรางทิพย์มากสวยมาก ส่วนชุดของเก่งกับน้องน้ำปิงนะคะ ก็คือน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ คือมันไม่ได้มีอะไรเยอะเลยอะทุกคนแต่มันดึงดูดสายตามาก แล้วมันกลายเป็นแบบว่าทุกอย่างมันพอดีกันไปหมดเลยอะยิ่งตอนแบบตอนสุดท้ายที่เขามายืนด้วยกันสามคนคือแบบ คือพอดีคือถูกต้องมาก แล้วโดยส่วนตัวจากที่อ่านนิยายมานะคะ รู้สึกว่าเขมจิราเนี่ยมันมีหลาย mood หลายอารมณ์มากในนิยายเรื่องนี้เนาะมันจะมีทั้งแบบว่าเข้มข้นในเรื่องของการไล่ผีเอ่ยใดๆ การสู้ชีวิตของน้องเขม ความสุขุมของพ่อครูอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็จะมีบาง part ที่เรารู้สึกว่ามันมีความแบบว่าอ่อนนุ่มอ่อนละมุน เป็นคำสัญญาของพ่อครูที่ให้น้องเขมว่าเราจะผ่านมันไปด้วยกัน ซึ่งเพลงนี้คือมันเป็น feel นั้นเลยอะทุกคนที่มันเป็นแบบเหมือนเป็นคำสัญญาของพ่อครูที่ให้น้องเขมว่าไม่ว่าเราจะเจออะไรเราก็จะผ่านและพ้นมันไปด้วยกัน ฉันเชื่อแบบนั้น ซีนที่เราชอบมากๆนะคะ ก็คือซีนที่เขาจับมือวิ่งด้วยกันเนาะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนแบบจะจับมือสู้กันไปจริงๆอะทุกคนนึกออกไหม ขนลุก คือขอบคุณโลกนี้ที่มีเพลงนี้ขึ้นมา ชอบมากๆ ชอบที่การแต่งตัวเอยอะไรเอยของเก่งและน้ำปิงเนี่ย มันยังมีความเป็นเก่งและน้ำปิง ก็คือเป็นชุดที่เหมือนแบบว่าเราเห็นเขาออกงานโดยปกติ แต่ว่าสายตาเนี่ยมันคือสายตาของพ่อครูกับน้องเขมเลย จบไปแล้วนะคะกับ React ยาวคลิปแรกของเรา ซึ่งก็แน่นอนนะคะว่าจะต้องมี React อื่นๆออกมาอีกแน่นอน ฝากทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจและมาดูซีรีส์มาฟังเพลงเป็นเพื่อนกันนะคะ